โรงเรียนปลวกแดงพิทยาคม
ค่ะ
ก็มีการทำคลิปวิดีโอลงในโซเชียลเช่นเดียวกัน
อืม
แต่ที่น่าสนใจคือคุณนันทิยาพอมีการเผยแพร่คลิปแล้วคนก็เห็นคลิปแล้วเนี่ยเขาก็ไม่พอใจนะครับก็เกิดเป็นกระแสไม่พอใจโรงเรียนขึ้นมาโรงเรียน ก็มีการชี้แจงออกแถลงการณ์
ค่ะ
เนื้อหาอันนี้เป็นล้อเลียนข่าวพระราชสำนัก
ค่ะ
นะ
background ข้างหลังนี้ก็เห็นชัดเลยนะคะ
ชัดเจนนะครับ
ค่ะ
เนื้อหาของแถลงการณ์เนี่ย ประหนึ่งลอกกันมากับโรงเรียนก่อนหน้านี้เลยอ่ะคุณนันทิยาลองอ่านดูสิ
เดี๋ยวอ่านให้ฟังกันละกันนะคะบอกว่าเนื่องด้วยนักเรียนของโรงเรียนปลวกแดงพิทยาคมได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอลงโซเชียลซึ่งเป็นคลิปการกระทำที่ไม่เหมาะสมทางโรงเรียนได้รับทราบปัญหาและดำเนินการเชิญผู้ปกครองนักเรียนและนักเรียนรับทราบปัญหาและร่วมกันดำเนินการแก้ไขปัญหาทางนั้นผู้ปกครองนักเรียนและนักเรียนได้ยอมรับผิดและสำนึกในการกระทำครั้งนี้แล้วทางโรงเรียนปลวกแดงพิทยาคมต้องขออภัยที่ทำให้เกิดความเสียหายและจะกำชับให้นักเรียนปฏิบัติประพฤติตนให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียนต่อไปจึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกันเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยนะสำนึกแล้วกำชับแล้วนะ
แล้วยังไงต่อ
คือ นั่นน่ะสินะคือได้ไปขอขมาหรือไม่ได้อะไรคือแบบเนี้ย
ค่ะ
คนที่เขาอ่านแถลงการเหล่านี้เขาก็รู้สึกว่าแค่นี้เองเหรอคือเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะใจร้าย จะต้องทำอะไรกับเด็กๆนะแต่ว่าการออกมาแค่นี้และแถมไม่มีความคิดสร้างสรรค์ด้วยลอกกันมาชัดๆเลยเนี่ยเอาพูดกันตรงๆเลยเนี่ยคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ดูสาระสำคัญเนี่ยเหมือนกันเดะเลย
ก็รู้แล้วว่าทำไม่เหมาะสมเชิญผู้ปกครองมาเชิญนักเรียนมาพ่อแม่ลูกสำนึก แล้วก็บอกไปว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกโรงเรียนจะดูแลนี่คือสาระสำคัญของทั้งสองโรงเรียน
สาระสำคัญ ทั้งสองโรงเรียน
เลยที่ไม่ทำอะไรไปมากกว่านี้แต่ไม่เป็นไรค่ะไม่ทำไม่เป็นไรเพราะว่าอย่างที่ได้กล่าวไปว่ามีคนไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะและตำรวจก็รับแจ้งความแล้วก็รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือกระทรวง DS
ครับ
ก็ต้องดำเนินการตรวจสอบในเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะคุณพุทธิพงษ์ปุณก